ด็อกเด็กด็อกเด็กเอามาเมียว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 มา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  วันนี้ก็เอาอาหารมาให้เด็กๆที่กุฏินะคะ มีทั้งอาหารน้องหมาอาหารน้องแมว ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญนะคะ ที่ได้ช่วยให้เด็กๆได้กินอิ่มท้อง ไม่อดอยากหิวโหยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ดูดู ใช่ใช่ใช่ ปุ้ย อะปุยปุย ไม่ได้ล้างหน้ากุฏิ เออเอ๊ะเอ๊ะ นางดำแม่ลูกอ่อน จูเนียร์ ไงลูก อืมฮะ ไม่ปุ้ย โพ โพ เด็กดำดำเด็กดำดำ โอ้ปุย เอ๊ะโพ โอ้อาหารหมดเกลี้ยงเลยเหรอลูก เพราะว่า จะใส่ให้เขากินคนละมื้อนะคะ เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้เอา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 ชมชมชม ด็อกเด็กด็อกเด็กไปไหนอะลูก เด็กๆก็ ยังมีดูอาการก็คือยังมีความหงอยๆอยู่นะคะ เออเดี๋ยวแม่แกะให้เออจูเนียร์ เออจูเนียร์บล็อกเบลมากเลยเธอน่าจะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้กินนะ ไงลูก ฮะอ๋อ หิวแล้วอ๋อหิวแล้วเหรอคะ หิวแล้วได้ไหมไหนโพอ่ะโพ ชมชมอ่ะปุยปุย ไหนอีกตัวไปไหน มีความรู้สึกเหมือนแมวไม่ครบ ไม่ครบทีม รู้รู้เลย รู้อยู่ตรงไหนอีก โอ้ยโอ้ย แม่จะเอาอาหารให้เด็กๆกินก่อนนะคะ อ่านู้นก็เดินอยู่ตัวหนึ่งนู่นตรงนู้นนู่นนู่นไกลๆ อ๋อนั่นไง มาเร็ว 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 มาเร็ว